สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boo Quincy Tutorial ของแท้ต้องกินกาแฟก่อนเริ่มคลิปนะครับ อะไรคือการที่กินกาแฟเย็นแล้วใส่เสื้อหนาววะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันตอนเนี้ยอ่ะก็วันนี้นะครับ ตามที่หัวข้อคลิปบอกเลย เราจะมารีวิวปลั๊กอินตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Soothe สอง นะครับผม นี่ อันนี้ก็คือหน้าตาของเขาเนาะ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ พูดง่ายๆ Soothe สอง ตัวนี้มันก็คือ Dynamic อี คิว เอาไว้ใช้แก้ปัญหาสำหรับการ mix อะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่ามันสามารถใช้ในกรณีไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาลองให้ดูคร่าวๆ ป้ายยาให้เน้นๆ เสียตังค์กันเลยทีเดียว โอเค อ่า เดี๋ยวผมจะลองใช้ loop สัก loop หนึ่งนะ เอา loop อะไรก็ได้เนาะ อยากได้อะไรที่มันแบบค่อนข้างต่อเนื่องหน่อย อันนี้มันมีซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะครับ โอเค อ่ะ ถ้าเกิดผมเล่นปกติก็จะเป็นอย่างงี้นะถ้าเกิดผมใส่ Soothe เข้าไปเนาะ อันนี้ผมจะลองกดเปิดนะโอเค จะสังเกตว่ากราฟมันเริ่มวิ่งนะครับ ตรงนี้มันเริ่มมีการลดทอนลงไปเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดู อี คิว ก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็นลักษณะของเสียงตอนนี้นะ อันนี้ผมยังไม่เอา Soothe เข้ามานะ อันนี้ปิดไว้อยู่นะครับ อันนี้เป็น อี คิว อ่ะ ลองดูว่าตอนนี้มันเป็นไงจะสังเกตว่าลักษณะของเสียงเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเนี่ยประมาณ แปดร้อย ถึงแบบ หนึ่งเค ประมาณนี้นะครับ อยู่กลางๆหน่อยเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ Soothe เข้าไปเนี่ย อ่ะ อันนี้สมมุติว่าผมจะให้ไปอยู่สัก หนึ่งเค อ่ะ ลองดูนะจะสังเกตว่ามันมีการลดทอนย่านนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเราเอาไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราเอาขึ้นไปเนี่ย มันก็จะลดส่วนนั้นให้นะครับผม อ่ะ ผมเอาขึ้นไปเยอะ มันก็จะลดให้เยอะ จะสังเกตว่าย่านกลางก็จะหายไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ อี คิว อยู่ข้างหลังแล้วกัน จะได้เป็นตัวที่แบบว่าบอกผลลัพธ์ของเรานะครับ ว่าเวลาเราใช้ Soothe ไปแล้วเนี่ยมาเจอ อี คิว แล้วมันจะทำยังไงนะครับผม อ่ะจะสังเกตว่าย่านเสียงกลางมันจะหายไปเห็นไหม เทียบกับตอนแรก ตอนแรกที่เราจะเห็น transient ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนแรก ถ้าเกิดยังไม่ใช้ Soothe นะ อ่ะ ก็จะเห็นชัดกว่านะครับอ่าถ้าเกิดว่าผมเอาไปอยู่ข้างหลัง Soothe ใช้ Soothe เสร็จแล้วผม boost ขึ้นมาประมาณนี้เลย ก็จะลดย่านนั้นไปนะครับ ก็คือย่านประมาณนี้ หนึ่ง เค ที่ผมบอกนะฮะ อ่า ก็จะเล่นได้มีพวก depth ก็คือจะให้ลดมากแค่ไหน พูดง่ายๆเนี่ยมันก็คือทำหน้าที่ในการบีบอัดนะครับผมเสียงที่เป็น transient อะไรที่แหลมๆลงมาอ่ะผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นเพลงที่ผมทำไว้เล่นๆ ก็เป็นบีทอย่างเดียวเนาะยังไม่มีเสียงร้องยังไม่มีอะไรนะครับเอ่อเดี๋ยวจะลองให้ฟังแต่บีทอย่างเดียวก่อน ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงนะ แล้วเดี๋ยวจะลองใช้ Soothe เพื่อที่จะแก้ปัญหานะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ Soothe เวลาที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้ใน Master เนาะ อ่า ลองดูนะฮะ ผมแค่โยนเข้าไปปกติเลย แล้วก็ลองดูความแตกต่างนะฮะ จะสังเกตว่า Soothe ทำงานค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเอ่อผมเปิดมาเนี่ยเขาจะให้เน้นไปทางย่านนี้และย่านนี้มันเรียกว่าย่านที่ harsh นะครับผมมันเป็นย่านที่อยู่ของ hi-hat แล้วก็พวก de-esser อ่า de-esser ก็คือพวกสอเสือซอโซ่นะครับ อะไรที่มันเป็นเสียงที่ค่อนข้างจะเสียดหูส่วนมากจะอยู่ย่านนี้ เขาก็เลยเซตอันนี้มาเป็น default หรือว่าค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะปรับให้ตามความพอใจของเราได้อ่ะผมใส่เข้าไปเนี่ยเขาลดย่านนี้ให้ละ ถามว่าย่านนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ผมสามารถมากดตรงนี้ได้นะ Delta เนี่ย แล้วมันก็จะโชว์ว่าไอ้ที่เราลดไปเนี่ยมันคือเสียงอะไรบ้าง ลองมาฟังกัน มันคือย่านนี้ ซึ่งมันก็คือย่านปัญหาต่างๆนะครับที่เราเจอ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเอา Soothe ออกแล้วก็ลองดูความแตกต่างนะฮะ สังเกตว่าเวลามี Soothe เนี่ยมันค่อนข้างจะมันค่อนข้างจะนุ่มกว่า แต่ว่ามันก็ยังไม่เสียความเป็น dynamic ไปนะอ่าลองลองดูใหม่นะ เหมือน limiter อะไรสักอย่าง ซึ่งมันทำการคุม transient ไว้อะเออ ซึ่งดีมาก ๆ เลย อันนี้ผมจะบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ soft mode นะครับ soft mode ก็คือตรงนี้ อ่ะ มันจะมีความนุ่มกว่า มันจะมีความแบบเหมือนโปร่งมากกว่า เขาเรียกว่า transparent นะครับ ก็คือความโปร่ง มันจะเหมือนไม่ค่อยมีอะไรกดไว้ แต่มันก็กดไว้อยู่นะครับ ถ้าเกิดผมใช้เป็น hard mode นะ มันจะลดมากกว่า อ่ะ เดี๋ยวลองดู จะสังเกตว่าถ้าแบบ hard mode เนี่ย ผมค่อนข้างสูญเสีย dynamic หมายถึงว่าเพลงมันจะค่อนข้าง flat เพลงมันจะค่อนข้างแบบนิ่งนะครับ มันมันลดเยอะจนแบบนิ่งไปเลยนะครับ พวก transient อะไรที่ผมทำไว้ก็จะหายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ก็ดูแล้วแต่กรณีไปเนาะว่าเราต้องการให้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ อ่าแล้วก็มันจะมีตรงนี้นะครับ สามารถที่จะกดเป็น left right หรือว่าเป็น mid side ได้ ในกรณีที่เราอยากทำแค่ย่าน mid หรือว่าเป็นย่านแบบว่าซ้ายขวานะครับผม อ่าเดี๋ยวจะลองให้ดูแล้วกัน อ่าอันนี้เป็นซ้ายอย่างเดียวนะครับ อ่าอันนี้เป็น mid อย่างเดียวเอ่อส่วนมากจะใช้เป็น mid อย่างเดียวเนาะ เพราะว่าพวกเสียง hi-hat อะไรเงี้ย ผมจะเอาไว้กลางๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ค่อยเอา hi-hat ไว้เป็นสเตอริโอเนาะ อืม อันนี้ก็ดีเลยใช้ได้เลย แล้วก็สามารถเลือกเป็น hard mode ก็ได้นะฮะ เนี่ยแล้วก็มี speed กับ release เหมือน compressor เลยนะครับ อารมณ์มันจะเป็นเหมือนอารมณ์ limiter มากกว่าเนาะเออแล้วก็มี quality นะ เมื่อกี้ผมลองเล่นดูแล้วมันเหมือนกับ อันเนี้ยมันเหมือนกับจะพูดว่าไงเดีย ความละเอียดอะความละเอียดเหมือนกับพวก linear phase อะไรอย่างงี้มั้ง ถ้าเกิดเปรียบเทียบนะครับ อันนี้ถูกไม่ถูกไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ผมตามความรู้สึกนะครับ ไม่ได้แบบว่าอ่านพวก manual อะไรมาเนาะ เออ มัน มันก็จะดีกว่านะ มันจะละเอียดกว่า แต่ก็แลกมาด้วย ซี พี ยู ที่ทำงานหนักขึ้นนะครับผม มันมี sidechain ด้วย เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งดีกว่านะ อ่ามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผม อันนี้เป็นเพลงที่ผมทำไว้เนาะ ก็มีการใช้ Soothe เข้าไปด้วยนะครับในอ่า master เนาะ แล้วก็ในนี้ด้วยหรือเปล่า อ่า ตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่รู้ใช้ทำไมเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองให้ดูก่อนว่าเพลงมันเป็นยังไงนะตอนนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันทำยังไงนะครับกับ Soothe ในเพลงนี้นะ
สำหรับฉันเธอคนแรกที่เราผ่านไม่ได้แย่ วันแค่เธอฉันแค่แกล้งลืม เธอเนี่ยกับฉันมันก็มากพอแล้ว แค่ได้คุยก็ดีใจมากแล้ว ถึงมันจะกลายเป็นเรื่องที่แค่เคย วันที่ฉันลาเธอเข้ามาปลอบไม่โยนแก้มของเธอมันเลยดิ่งสาโคตรๆตอนนี้ฉันอยากจะกอดเธอมากๆเลย ต้องขอโทษในบางทีฉันเป็นคนเอาแต่ใจ แต่มันก็
อ่ะจะบอกว่ามันมีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับใน Soothe ซึ่งมันสามารถใช้ได้ดีมากๆเลย ในกรณีที่เรามีเสียงร้องแล้วก็เรามี beat นะครับ แต่ว่า beat กับเสียงร้องเนี่ยรู้สึกว่า beat มันจะกลืนเสียงร้องไปนิดนึงนะเออเสียงร้องมันสู้ไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ คนส่วนมากเขาก็จะคิดว่ายังไงต้องเพิ่มเสียงถูกไหมเพิ่มเสียงร้องเพื่อจะให้สู้ beat ได้ แต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการ sidechain นั่นเองเนาะ Soothe เนี่ยมันสามารถ sidechain ได้นะครับ sidechain เสียงร้องกับตัว beat เพื่อที่จะทำให้ทุกครั้งที่ไม่มีเสียงร้องเนี่ย beat ก็ยังอยู่นะครับ แต่พอมีเสียงร้องมาปุ๊บ beat จะหลบให้เสียงร้องอ่าเพราะฉะนั้นในการ sidechain สิ่งที่เราต้องทำก็คือโอเค เราก็จะมาตรง beat ถูกปะแล้วเราก็ใส่ Soothe ลงไปนะฮะอ่าแล้วเสร็จแล้วผมก็จะกดตรงนี้นะครับ sidechain แล้วก็ไปเอา audio จากเสียงร้องมา อ่า โอเค แล้วคราวนี้ผมก็กดตัวนี้ sidechain ลองดูฮะ
เดินทางไกลแล้วของฉันจะกลายเป็นน้องชื่อว่ากำเนิดดาวไทยหัวใจของฉันบางๆอยู่ที่จะเปิดเข้าไป You're my first baby oh why ภาพวันเดิมๆ baby oh why
อ่ะ ถ้าเกิดไม่ใส่ Soothe ถ้าเกิดแบบไม่ใส่ sidechain นะครับผม
เดินทางไกลแล้วของฉันจะกลายเป็นน้องชื่อว่ากำเนิดดาวไทยหัวใจของฉันบางๆอยู่ที่จะเปิดเข้าไป You're my first baby oh why
รู้สึกมันแรงขึ้นนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะลองใส่เยอะๆแล้วกันนะ จะได้เห็นความแตกต่างนะฮะ อ่ะใส่ไปประมาณนี้เลยกัน
ที่เราผ่านไม่ได้แย่ วันแค่เธอฉันแค่แกล้งลืม เธอเนี่ยกับฉันมันก็มากพอแล้ว แค่ได้คุยก็ดีใจมากแล้ว ถึงมันจะกลายเป็นเรื่องที่แค่เคย วันเดินทางไกลแล้วของฉันจะกลายเป็นน้องชื่อว่ากำเนิดดาวไทยหัวใจของฉันบางๆอยู่ที่จะเปิดเข้าไป You're my first baby oh why ภาพวันเดิมๆ baby oh รู้สึกเศร้า
อ่าแล้วนี่ก็คือทั้งหมดของ Soothe สอง นะครับ ก็ฟีเจอร์หลักๆจะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งมันก็สามารถใช้แก้ปัญหาได้เยอะมากๆเลยนะฮะ มาดูส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับผมของวิดีโอนี้กัน ก็คือเรื่องของ ราคานั่นเองนะครับ ก็อันนี้คือหน้าของเว็บไซต์ของเขานะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า เหรียญ ยู เอส dollars นะครับ แต่ว่าเขาจะมีลดอยู่เรื่อยๆ เนาะวันก่อนผมเจออยู่ร้อยเท่าไหร่นะ ร้อยหกสิบ มั้งถ้าจะไม่ผิดนะฮะ เอ่อ Black Friday Black Friday อ่าแล้วก็จะมีราคาที่อยู่ที่ Black Friday นะครับ Black Friday ก็คือมหกรรมที่เขาจะลดแลกแจกแถมกันนะครับ พวกปลั๊กอินอะไรก็จะทยอยแบบลดกันกระหน่ำนะครับ อยู่ที่ ร้อยสิบเก้า pound ซึ่งเมื่อกี้ผมดูให้แล้วมันก็จะอยู่ที่ ร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส dollars นะครับผม ซึ่งเอาตรงๆถือว่าคุ้มมากนะครับ ร้อยห้าสิบ เหรียญกับการที่ได้ปลั๊กอินขนาดนี้มา มันจะใช้ เอ ไอ ในการคำนวณด้วยอ่ะ เออ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้สูญเสีย dynamic จนเกินไป อันนี้ก็คือจุดเด่นของปลั๊กอินนี้นะครับผม เป็นไงครับวันนี้ ได้ความรู้แล้วก็ได้เสียตังค์กันไหมครับ <laughs> ถ้าเกิดใครที่รอไม่ไหวนะครับ รอมันลดไม่ไหวเนี่ยก็ ไปจัดได้เลยสองร้อยกว่าเหรียญนะครับ แต่ถ้าเกิดรอมันลดไหวรอมันลดดีกว่าเนาะ ได้ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะฮะ ร้อยห้าสิบ เหรียญ คุ้มนะครับผม เอาวันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วก็ครั้งหน้าจะมีอะไรมาป้ายยาใหม่ก็อย่าลืมติดตามชม Boo Quincy Tutorial นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ